ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ใครรอฝนฟังทางนี้ ข่าวดีมาแล้วฝนเริ่มมาหนัก ส่งท้ายนับถอยหลัง 2 วัน ตกกระหน่ำพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายนนะครับ โดยในวันนี้แอดมินจะพามาดูพื้นที่ฝนในวันนี้ อาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน รวมถึงฝนในอีก 10 วันล่วงหน้า 13 จนถึง 21 มิถุนายน พื้นที่ฝนพื้นที่ไหนจะเพิ่มมากขึ้นจะลดลง และพื้นที่ไหนจะเริ่มมีสภาวะฝนทิ้งช่วงกันแล้วบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ 12 จนถึง 13 มิถุนายน ในด้านของฝนยังคงมีเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ แต่ยังไม่เน้นฝนตกหนักในช่วงนี้ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง จะมีฝนตกหนักเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ จะเน้นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ด้านรับลมมรสุมได้ในบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่ของจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ประเทศไทยทางตอนบนฝนในวันนี้ประมาณ 30% นะครับ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝน 30% ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝน 40% ของพื้นที่นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้จะเน้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา นราธิวาส ส่วนประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ฝน 30% ไล่ลงมาเลยนะครับ ที่บริเวณภาคเหนือในวันนี้ไม่ค่อยมีฝนนะครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อย 30% นะครับ ภาคอีสานจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยในวันนี้ 30% บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางในวันนี้จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ 30% บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงคราม ส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนเข้ามา 30% นะครับ ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลมีฝนเล็กน้อยในบางเขตบางพื้นที่ 30% นะครับ 12 ถึง 13 มิถุนายน หย่อมความกดอากาศต่ำเลื่อนขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้นะครับทำให้ฝนลดลงในช่วงนี้ จากนั้น 14 จนถึง 16 มิถุนายน ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและอีสานทางตอนบนนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางพื้นที่เข้ามานะครับขอให้ระวังฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้น จากนั้น 17 จนถึง 21 มิถุนายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นอีกนะครับ พัดปกคลุมประเทศไทยทำให้มีฝนได้ในบางพื้นที่ เน้นด้านรับลมมรสุมนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือในด้านของฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บางพื้นที่ร้อนจัดร้อนสะสมมานาน อาจจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาได้นะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วย โดยจากแผนที่ดาวเทียม IR ที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน มีฝนน้อยนะครับ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ เน้นมีเมฆมากในช่วงบ่ายจนถึงค่ำนะครับ และฝนส่วนมากจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ด้านรับลมมรสุมซะมากกว่านะครับในช่วงนี้ ซึ่งนะครับจากการวิเคราะห์ลมในระดับต่างๆ ลมระดับล่างยังเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ลมระดับกลางถึงระดับบน มีลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมนะครับ จึงทำให้มีฝนน้อยในช่วงนี้ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ ส่วนการวัดปริมาณฝนใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ จากสถานีวัดของกรมอุตุนิยมวิทยาประเทศไทยมีฝนบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นฝนเล็กน้อยนะครับ มีฝนปานกลางบางพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคกลางและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ โดยวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ 67.3 มิลลิเมตร ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ส่วนกรุงเทพมหานคร รายงานสภาพอากาศนะครับ จากสำนักการระบายน้ำ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเกิดขึ้นนะครับ วัดปริมาณฝนได้มากที่สุดอยู่ที่สำนักงานเขตมีนบุรี 25.5 มิลลิเมตร ส่วนฝนสูงสุดของภาคนะครับ เมื่อวานนี้ภาคเหนืออยู่ที่ 31.7 มิลลิเมตร ที่บริเวณอำเภอเมืองกำแพงเพชร ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 18.2 มิลลิเมตร ที่ตำบลขามเฒ่าอำเภอเมืองนครพนม ภาคกลาง 3.6 มิลลิเมตร อำเภอกำแพงแสนนครปฐม ภาคตะวันออก 6.8 มิลลิเมตร อำเภอเมืองจันทบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล 67.3 มิลลิเมตร อำเภอคลองหลวงปทุมธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 37.8 มิลลิเมตร ท่าอากาศยานหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโขงจังหวัดสงขลา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 10.6 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัด ส่วนอุณหภูมินะครับสูงที่สุดตามรายภาค ภาคเหนือ 35.7 องศาเซลเซียส อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 36.3 อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ภาคกลาง 36.5 ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี และอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี 36.50 ภาคตะวันออก 36.50 อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว และอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 35.7 องศาเซลเซียส อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 32.7 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับก็ในบางพื้นที่นะครับที่ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมายาวนาน ก็มีอากาศร้อนสะสมนะครับในช่วงนี้จึงทำให้มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น บางพื้นที่ก็มีฝนเล็กน้อย บางพื้นที่มีฝนปานกลาง บางพื้นที่มีฝนตกหนัก แต่ในภาพรวมบริเวณประเทศไทยทางตอนบนฝนยังน้อยนะครับในช่วงนี้ หลังจากนั้นฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยสรุป 14 จนถึง 16 มิถุนายนฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านจากที่อยู่ประเทศจีนทางตอนใต้จะเข้ามาปกคลุมภาคเหนืออีสานทางตอนบนทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นจากนั้น 17 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับจนถึง 21 มิถุนายนฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นอีกหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ